สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตตินะครับ บนช่องกิตติคนคำนวณทีวี คลิปนี้ก็จะมาต่อเนื่องจากคลิปล่าสุดนะครับ ที่ได้อัปเดตเกี่ยวกับเลขไม่เคยเล่นไม่เคยเด่นเนาะ หวยวันจันทร์นะครับเนาะ ก็คลิปนี้ก็จะมาต่อเนื่อง กับวิธีการนำมาใช้งานกับตารางเลขกำลังวันนะครับ เนาะ เพื่อจะเป็นประโยชน์ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้วันที่2พฤษภาคมแล้วนะครับ ด้านซ้ายมือ ก็คือข้อมูลที่ผมนำเสนอไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เลขที่ไม่เคยเด่นในวันจันทร์ในรอบ12งวดล่าสุดเฉพาะหวยวันจันทร์นะครับเนาะ แยกเป็นหลักๆไปเลย หน่วยล่าง10ล่างหน่วยบน10บนร้อย พันหมื่นแสนนะครับ อันนี้รางวัลที่1อันนี้เลขท้าย2ตัว ส่วนด้านขวามือคือ ตารางเลขรางวัลนะครับซึ่งผมได้ทำเป็นชุดเต็มให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งเลข จากตารางข้างขึ้นนะครับ จากตารางข้างขึ้น6ตัว2 8 9 6 1 5เลขชุด2ตัว36ชุด แล้วก็เลขชุด3ตัว20ชุดแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หาม ในคลิปนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการ ตัดตัวเลขให้มันเหลือน้อยนะครับ โดยใช้2ข้อมูลนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยไปยังกลุ่มไปยังเพจต่างๆที่ชื่นชอบในเรื่องราวเดียวกันนะครับ หากท่านใดยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กิติด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลมาพูดมาคุยในคลิปต่อๆไป ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะเน้นที่2ตัวล่างนะครับ เพราะว่า นี่ มันเยอะ <laughs> คือ ตัวเลข หลัก10ล่างนะครับที่ไม่เคยเด่นเลยในรอบ12งวดล่าสุดของหวยวันจันทร์นะครับ มีเลข1เลข3เลข5เลข6เลข9เลข0สิ ในนี้ถ้าตัดออกมันก็จะมี เลข5ก็โดนตัด เลข1ก็โดนตัด6ก็ตัด9ก็ตัดนะครับ อันนี้เฉพาะหลัก10นะครับหลัก10ล่างเนาะ ถ้าหลัก หน่วยล่างด้วยก็จะมีเลข9ด้วยเนาะ9ทั้งบนทั้งล่างเลยนะ0ด้วยนะครับไม่ใช่ดิทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับเนาะ ทีนี้มันก็จะเหลือเลขอยู่2ตัว คือ2กับ8นะครับหลัก10จากตารางนี้นะครับ หลัก10เพราะฉะนั้น ผมมั่นใจนะครับ ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งอะ เด่นแน่นอนนะครับ เด่นแน่นอน2กับ8หรืออาจจะมา28หรือ82ก็ได้นะครับ ล่างนะ ล่างนะครับมีโอกาส นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นการตัดตัวเลขให้น้อยนะครับ เพราะ2ตัวล่างมันมีแค่2หลักเนาะหน่วยกับ10เพราะฉะนั้น วิธีการที่จะหา ข้อมูลเลขดับมาตัดออกเพื่อให้มันเหลือน้อยก็ตามนี้เลยครับ2กับ8นี่คือเราวัดจากตรงนี้เนาะ หลัก10ล่างนะครับเพราะฉะนั้น2กับ8ในหัวข้อนี้ ก็คิดเป็นหลัก10ล่างนะครับ เนาะ เพราะฉะนั้น ผมว่าแน่นอน น่าจะ2กับ8นี่แหละ หรืออาจจะไปลงหน่วยก็ได้เนาะใครจะไปรู้นะครับอันนี้เป็นแค่สถิติที่หามาเปรียบเทียบกันเฉยๆนะครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเจอกันในคลิปถัดไปครับขอให้ทุกท่านโชคดีจากการเสี่ยงโชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ